เริ่มต้นข่าวแรกวันนี้นะคะ กับพิธีกรรายการทัวร์มาลงของเรานะคะ พี่เป๊กกี้ศรีธัญญาค่ะ ที่ได้ลงพื้นที่ไปช่วยแดนเซอร์ในวงที่ถูกแฟนหนุ่มทำร้ายค่ะ สู้เพื่อลูกน้องสุดๆเลยนะคะสำหรับพี่เป๊กกี้ศรีธัญญาที่เคยโพสต์ต้องการความช่วยเหลือ เนื่องจากมีผู้หญิงถูกแฟนเก่าทำร้าย จนพี่บุ๋มปนัดดาประธานองค์กรทำดีต้องยื่นมือเข้ามาช่วยค่ะโดยทั้งสองได้พาแดนเซอร์ของพี่เป๊กกี้เข้าแจ้งความ และเดินทางไปที่บ้านพัก ซึ่งมีแฟนเก่าแดนเซอร์แอบปั๊มกุญแจบ้านไว้ และเข้าไปอาศัย เพื่อให้ขนของและเชิญออกจากพื้นที่ อีกทั้งก่อนหน้านี้ฝ่ายชายเคยโมโหจนทำสุนัขตายหนึ่งตัว จนในที่สุดพี่เป๊กกี้ทนไม่ไหวนะคะ ต้องขอลงพื้นที่ช่วยแดนเซอร์ด้วยตัวเองค่ะ
ร้ายร่างกาย
ใช่ค่ะ ก็ถูกทำร้ายร่างกายมาในระยะเวลาที่เป็นยาวนานนะ ตอนแรกเราก็ไม่ได้ยุ่งกับเขา จนรอบเนี้ยเขาเลิกกันจริง ๆ แล้ว แล้วผู้ชายอ่ะแอบปั๊มกุญแจบ้านไว้ แล้วก็ไขบ้านเข้ามาตอนดึกยามวิกาลแล้วก็เข้าไปนอนเอกเขนกไล่ก็ไม่ไป แล้วก็ทุบตีทำร้ายร่างกาย หลายรอบจนมาถึงจุดเนี้ย ระหว่างที่เขาเข้ามาน่าจะประมาณต้นเดือนพฤศจิกายน ก็ทำร้ายมาหลายรอบแล้วจนรอบเนี้ยเขาถูกบีบคอ แล้วก็เหมือนแบบว่าเกือบตายอ่ะจนผู้ชายหัวไปโขกอะไรเองก็ไม่รู้เขาถึงหยุด ไม่งั้นอาจจะตายแล้ว
เขาเคยเตะน้องหมาตาย
อืม
นะคะจากการทะเลาะวิวาทเนี่ยแล้วไปเตะน้องหมาตายไปหนึ่งตัวเราก็เลยเป็นห่วงอีกตัวหนึ่งที่เขามาในวันนี้กลัวว่าถ้าเกิดกับอารมณ์เขาขึ้นอีกจะเตะที่ตัวที่เหลือไหมนะคะแล้วก็ในส่วนของการเจรจาพูดคุยกันตอนแรกก็เหมือนจะคุยดีนะแต่เขาพยายามจะอธิบายเหตุผลของการทำร้ายร่างกาย
แล้วการอธิบายเหตุผลก็คืองงมากเขาบอกว่าการที่ผู้ชายทำร้ายร่างกายผู้หญิงคือเป็นเรื่องปกติ
เราก็เลยมาคุยกันก็เคลียร์กันแล้วก็กดดันเขาให้เขาออกจากบ้านนะคะให้แค่เก็บของออกจากบ้านซึ่งของเขาก็มีแค่ไม่เสื้อผ้าไม่กี่ตัวเพราะเขาไม่ได้อยู่นานแล้ว